สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไป มาบอกกับเบาเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินอ้อมน้องงัวพี่น้อง <laughs> อ้อมเนื้ออ้อมเนื้อใส่กับตำบักแตงกับใส่กรอกพี่น้องเลยกับแหนมอัน บันบันบง ผักแก้มก็มีเนาะ ผักก็มีพี่น้องไม่มีเวลาเก็บเลิกตีที่เมื่อคืนนี้เฮ็ดโอ อยู่บ้านกลางเฮ็ดโอเมื่อคืนนี้ บ่ต้องเอาหลายสำหรับเบาเหินยัด ใส่น้ำซ่าซะก่อนพี่น้องเลย ผู้ใดที่หน้าขาวแท้
ไอซินาเล่ ใช่ไหม
กินได้ไหมเฮ้ย
กินได้หรอบ่
กินได้แล้ว <laughs> บวงมาเดียว โม่บวงไม่พอกันเลยโม่
กินเลยกินเลย
เอาบวงไม่พอกันนะ บวงบวง กินก็เลยไปหาเล่นน้ำเลยพี่น้องเลย
เอาเป็นตาได้เทอยู่บ่
มามาตามแล้วก่อน
อืม เต้นอาหารหลายพี่น้องเก็บกิ้งเบิด มาใส่เฮ็ดเวียกกี่ขั้น เต้นอาหารแล้วกี่ขั้น
เอาง่ายจะขายกล้องเลยนะ
ตอนนี้กำลังสร้างพี่น้องเอ้ย
เห็ดเฮือกันได้เทื่อละคือไปเลย ไปนำหมอลองหมอลำเลย
อ้าวแต่เวลามวนก็ไปมวนซะก่อนเลย ไปจนเสียบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยหมอลำรักต่อต่อเสียมคืน เดี๋ยวมื้อแลงสิ อำเป็ดพี่น้อง อำเป็ดสุบาวิ่งกินแล้วมัน เป็นงานซอย ให้เสื่อมมันผ้าน่ะเบิดลวดเสียมกล้องพี่น้องใช่แล้ว หาพี่ลึก อำเป็ดจะแซ่บแบบแรงเนาะ
<laughs>
เนาะ นะ เนี่ยน้อย มาพี่
เทปูน
เทปูนเทปูน ไม่ได้มากินเบียร์ มาพี่นะ
หมออยู่เหรอ
หมอพ่นแพง มาพี่ก็หงา มันก็ตายหรอก
ยากเด้ค่ะบ่มีควย